อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุเริ่มทวีกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนฝนตกลมกระโชกแรงบางแห่ง เนื่องจากทิศทางของพายุนั้นจะส่งผลให้มีฝนตกมีลมพัดด้วย ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในแต่ละภาค บริเวณใดจะมีฝนตกหนักตกแช่ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะติดตามอัปเดตสภาพอากาศในช่วงเดือนมิถุนายนยาวๆหนึ่งเดือนบริเวณประเทศไทยในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนปริมาณฝนยังคงตกชุกต่อเนื่องมีอัตราของฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมส่วนใหญ่ปริมาณฝนในช่วงต้นเดือนยังมีฝนชุก หลังจากนั้นหลังกลางเดือนมิถุนายนไปแล้วคาดการณ์ว่าปริมาณฝนโดยรวมจะเริ่มลดน้อยลงและอาจมีฝนหยุดตกได้ฝนทิ้งช่วงจะมีฝนหยุดตกประมาณเจ็ดวันขึ้นไปค่ะภาคเหนือในช่วงต้นเดือนมิถุนายนปริมาณฝนโดยรวมจะอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่หลังจากนั้นฝนจะลดลงครึ่งแรกของเดือนยังมีฝนดีงามส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันตลอดช่วงมีฝนร้อยละหกสิบไปจนถึงแปดสิบของพื้นที่โดยเฉพาะครึ่งแรกของเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนโอกาสเกิดฝนจะเหลือร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเริ่มมีฝนลดน้อยลงบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ต้นเดือนมิถุนายนจะเหลือฝนประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่หลังกลางเดือนมิถุนายนปริมาณฝนอาจลดลง อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยเริ่มมีน้ำท่วมฉับพลันหลายแห่งเนื่องจากฝนติดต่อกันมายาวนานหลายวันในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศจมตัวในช่วงเช้าๆอาจมีฝนได้เล็กน้อยช่วงดึกๆจนถึงประมาณ สามนาฬิกาจะมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกเนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปปะทะบริเวณดังกล่าวจึงเกิดฝนตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้านรับลมมรสุมให้เฝ้าระวังฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมยังมีฝนตกต่อเนื่อง ส่วนวันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายน ปริมาณฝนอาจลดลงในบางพื้นที่ค่ะ แต่ยังมีฝนด้านรับลมมรสุมเช่นภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งและภาคเหนือตอนบน ช่วงวันที่ เจ็ด เป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะเป็นด้านรับลมมรสุม เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากนั้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดปกคลุมประเทศไทย และจับตาในช่วงต้นเดือนมิถุนายน บริเวณทะเลจีนใต้จะมีการก่อตัวหย่อมความกดอากาศต่ำและเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำ อ่าวตังเกีย ร่องมรสุมจะเคลื่อนขึ้นปกคลุมตอนบนของไทย เหนืออีสานเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เน้นตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึง สี่นาฬิกา ยังมีฝนตกต่อเนื่องได้ บางแห่งเป็นฝนตกฝนปรอย บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนเนื่องจากมีพายุก่อตัวบริเวณฝั่งตะวันตกของไทย จึงพัดเข้าปกคลุมมีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้และลมฝ่ายตะวันออก ด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ โดยจะเกิดฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ส
สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทะเลคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยในช่วงนี้ฝนยังตกหนักโดยเฉพาะภาคเหนือ เนื่องจากลมที่พัดไปปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวเบงกอลตอนบนนั้น จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม จึงทำให้เกิดฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคม มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบไปจนถึงแปดสิบของพื้นที่ เช่นเดียวกับภาคเหนือค่ะและในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มลดน้อยลงได้บ้าง เว้นวรรคบ้าง ประมาณ สามถึงสี่ วัน หลังจากนั้น ฝนจะกลับมาตกใหม่อีกครั้ง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อพัดไปเลี้ยงพายุ พายุเคลื่อนขึ้นฝั่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดแรง ตามทิศทางของลมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงฤดูฝนต้องพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยโดยผ่านบริเวณทะเลอันดามัน อ่าวไทย ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ จึงจะได้รับความชื้นในบริเวณดังกล่าว เริ่มใหม่อีกครั้งในช่วงวันที่ เจ็ด มิถุนายน ส่วนในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ ยังมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง ฝนปานกลางจนถึงค่อนข้างหนักด้วยค่ะยกเว้นภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดสูงไปปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง และเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ จึงทำให้ภาคใต้ตอนล่าง ฝนเริ่มลดน้อยลง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีฝนตกชุก ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคม มีโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบไปจนถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
อัปเดตปริมาณฝนที่ยังคงเกิดขึ้นเนื่องจากรัศมีของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนทำให้บริเวณทะเลอันดามันอ่าวเบงกอลตอนบนรวมทั้งอ่าวมัตตบันหมู่เกาะนิโคบาร์มีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมพัดแรงจากรัศมีของพายุส่วนประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดไปเลี้ยงพายุด้วยประกอบกับมีแนวลมพัดสอบในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจะมีฝนตกหนักเช่นอำเภอขุนยวมจังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนตกหนักที่สะเมิงอำเภอเมืองเชียงใหม่แม่ริมแม่วางอำเภอสันทรายสารภีหางดงอำเภอแม่วางอำเภอดอยเต่าอำเภอฮอด จังหวัดลำพูนตั้งแต่บ้านทิอำเภอเมืองลำพูนบ้านโฮ่งอำเภอลี้จังหวัดลำพูนมีฝนเกิดขึ้นค่ะและฝั่งตะวันออกของภาคเหนือฝนตกหนักมากที่สุดที่อำเภอเมืองพะเยาอำเภอจุนอำเภอแม่ใจภูกามยาวอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนอำเภอเมืองจังหวัดลำปางอำเภองาวอำเภอแม่เมาะอำเภอห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่ทะจนถึงอำเภอสบปราบอำเภอเกาะคาจังหวัดแพร่เป็นพื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดเริ่มตั้งแต่อำเภอสองอำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่อำเภอเด่นชัยอำเภอสูงเม่นอำเภอลองอำเภอวังชิ้นฝนจะตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงในช่วงเช้าประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงห้านาฬิกาอุตรดิตถ์มีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ลับแลทองแสนขันอำเภอพิชัยและอำเภอตรอนพื้นที่สีแดงเข้มกันเลยค่ะส่วนจังหวัดน่านจะมีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยและนาหมื่นรวมทั้งอำเภอเมืองน่านใกล้กับจังหวัดแพร่และพะเยาจะมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและแพร่เป็นพื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า สุโขทัยเริ่มมีฝนตั้งแต่ศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีนครอำเภอเมืองสุโขทัยศรีสำโรงอำเภอกงไกรลาศคีรีมาศส่วนบ้านด่านลานหอยและทุ่งเสลี่ยมจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางจังหวัดตากมีฝนได้เล็กน้อยที่ท่าสองยางอำเภอแม่สอดและอำเภออุ้มผางกำแพงเพชรฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอพรานกระต่ายอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอลานกระบือไทรงามสายทองวัฒนาบึงสามัคคี คลองขลุงขานุวรลักษบุรีคลองลานและปางศิลาทองบริเวณตอนล่างของกำแพงเพชรจะเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดพิจิตรมีฝนตกหนักฝั่งตะวันตกของจังหวัดพิจิตรสามงามวชิระบารมีโพประทับช้างบึงนารางโพทะเลตะพานหินส่วนบางนาคดงเจริญทับเคราะห์วังทรายพูนสักเหล็กจะมีฝนน้อยค่ะจังหวัดพิษณุโลกฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกพรหมพิรามวัดโบสถ์ชาติการนครไทยวังทองบางระกำส่วนบางกระทุ่มเนินมะปรางมีฝนน้อยค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเช้ามีฝนได้เล็กน้อยที่หนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีชนแดนและวังโป่ง
เป็นฝนบางเบาส่วนตอนบนของจังหวัดเพชรบูรณ์ฝนน้อยค่ะเป็นเมฆครึ้มตั้งแต่น้ำหนาวลมเก่าลมสักเขาค้อและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ฝนน้อยค่ะช่วงเช้าอากาศจมตัวเป็นส่วนใหญ่โอกาสเกิดฝนจึงมีได้บางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมที่อำเภอนายูงอำเภอน้ำโสมอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีส่วนจังหวัดเลยจะมีฝนตกหนักด้านฝั่งตะวันออกใกล้กับจังหวัดหนองคายได้แก่อำเภอปากชมอำเภอนาด้วงเอราวัณเชียงคานอำเภอเมืองวังสะพุงอำเภอผาขาวส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูคาดว่าจะมีฝนตกหนักตอนบนพื้นที่สีแดงในจังหวัดหนองบัวลำพูได้แก่อำเภอสุวรรณคูหาอำเภอนาวังอำเภอนากลางจนถึงอำเภอเมืองหนองบัวลำพูส่วนตอนล่างศรีบุญเรืองโนนสังมีฝนน้อยจนถึงอำเภอเมืองตอนล่างด้วยส่วนจังหวัดอุดรธานีมีฝนได้เพียงบางเบาจังหวัดหนองคายมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่และโพตากเป็นฝนบางเบาค่ะ จังหวัดขอนแก่นมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ภูผาม่าน สีชมพูชุมแพเวียงเก่าหนองนาคำภูเวียงและหนองเรือฝนจะตกหนักบางแห่งเป็นพื้นที่สีแดงสำหรับฝั่งตะวันตกของจังหวัดขอนแก่นจนถึงอุบลรัตน์เขาสวนกวางน้ำพองบ้านฝางและอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิมีฝนเกิดขึ้นปกคลุมตอนบนของจังหวัดชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นภูเขียวแก้งคร้อฝนจะตกหนักส่วนที่อำเภอคอนสารเกษตรสมบูรณ์หนองบัวแดงฝนน้อยค่ะตอนล่างของชัยภูมิอำเภอเมืองชัยภูมิบ้านเข้าหนองบัวละเวจัตุรัสเนินสง่าเกิดฝนได้เพียงเล็กน้อยค่ะ ส่วนอำเภอบำเหน็จนรงค์ทรัพย์ใหญ่เทพสถิตฝนน้อยค่ะมีเมฆครึ้มจังหวัดนครราชสีมาบัวใหญ่พิมายโนนสูงโชคชัยคอนบุรีหนองบุญมากเฉลิมพระเกียรติจักราชมีฝนเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สีแดงและอำเภอเมืองนครราชสีมาสีคิ้วโชคชัยวังน้ำเขียวมีฝนตกหนักด้วยเช่นกันค่ะ ฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้ายังมีท้องฟ้าครึ้มๆฝนน้อยมากๆเป็นเซลล์ของฝนเล็กๆเช่นอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารจังหวัดอุบลราชธานีที่เดชอุดมน้ำยืนน้ำขุ่นเป็นฝนบางเบาค่ะสปป.ลาวแขวงอัตตปือฝนตกหนักช่วงเช้าค่ะ ภาคกลางฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขาฝนจะตกแม่วงแม่เปิลชุมตาบงลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์บรรพตพิสัยและก้าวเลี้ยวส่วนจังหวัดลพบุรีจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอเมืองลพบุรีอำเภอโคกเจริญหนองม่วงสะโบดชัยบาดาลท่าหลวงลำสนธิมีฝนตกแรงจนถึงอำเภอพัฒนานิคมฝั่งตะวันออกของจังหวัดลพบุรีตั้งแต่โคกสำโรงหนองม่วงบ้านหมี่ท่าวุ้งมีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงจังหวัดชัยนาทมีฝนตกหนักฝั่งตะวันตกหนองมะโมงหันคาเนินขาม จังหวัดอุทัยธานีฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักตั้งแต่ลานสักบ้านไร่ ห้วยคด หนองฉาง อำเภอเมืองอุทัยธานี หนองขาหย่าง ส่วนที่อำเภอสว่างอารมณ์ ทับทันจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีจะมีฝนตกหนักบริเวณตอนบนของสุพรรณบุรี ใกล้กับจังหวัดชัยนาทและจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ได้แก่อำเภอด่านช้าง อำเภอหนองหญ้าไซ เดิมบางนางบวช สามชุก ดอนเจดี ศรีประจัน จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะใกล้กับหน้าเทือกเขา อำเภอสังขบุรี ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ ไทรโยค ท่าม่วง ท่ามะกา อำเภอเมืองกาญจนบุรี ราชบุรีจะมีฝนตกหนักอยู่ที่โพธาราม อำเภอเมืองราชบุรีจอมบึงสวนผึ้ง บ้านโป่ง นครปฐมมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองนครปฐม สามพราน นครชัยศรี สมุทรสาคร สมุทรสงครามมีฝนเล็กน้อย สมุทรปราการมีฝนเล็กน้อย ส่วนที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานีฝนเล็กน้อยด้วยเช่นกัน จังหวัดสระบุรีมีฝนตกฝั่งตะวันตกของจังหวัดสระบุรี ได้แก่ อำเภอพระพุทธบาท หนองโดน บ้านหมอ ดอนพุธ เสาไห้ หนองแซง และหนองแคค่ะ ใกล้กับแนวชายฝั่งช่วงค่ำคืนให้เฝ้าระวังกันด้วยค่ะ ภาคตะวันออก กลุ่มฝนที่เข้าปกคลุมจะมีฝนกันได้เล็กน้อยในจังหวัดนครนายกค่ะ อำเภอบ้านนา อำเภอเมืองนครนายก ช่วงเช้าวันนี้บริเวณจังหวัดสระแก้วจะมีฝนบางเบาที่อำเภอตาพระยา ส่วนจังหวัดอื่นๆฝนน้อยค่ะ จังหวัดตราดจะมีฝนที่บริเวณอำเภอบ่อไร่ อำเภอบ้านแหลม อำเภอเมืองตราด เกาะช้าง เกาะกูด เป็นต้นค่ะ ภาคใต้ ฝนน้อยค่ะ ในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีฝนบางๆเบาๆที่เพชรบุรี หนองหญ้าไซแก่งกระจาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปรานบุรี หัวหิน กุยบุรี พื้นที่อื่นๆฝนน้อยค่ะ เป็นเมฆครึ้มในช่วงเช้า จังหวัดยะลามีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองยะลา กาบัง ยะหา รือเสาะ บันนังสตา เบตง ทานโต จังหวัดนราธิวาสมีฝนตกหนักอยู่ที่รือเสาะ ศรีสาคร จะแนะ อำเภอสุไหงโกลก สุไหงปาดี ตากใบ อำเภอเมืองนราธิวาส วันนี้ฝนเปลี่ยนไปค่ะ วันนี้ภาคใต้ตอนล่างมีกลุ่มฝนเข้าตกหนัก สอง จังหวัดด้วยกันคือจังหวัดยะลาและนราธิวาส เตรียมรับมือช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นอาจมีฝนมากกว่าในช่วงเช้าค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ลมพัดทวนเข็มนาฬิกาเริ่มรุนแรงค่ะ บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนได้เหนี่ยวนำเอาความชื้นจากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดไปเลี้ยงพายุทั้งหมดเลยค่ะ บริเวณภาคใต้วันนี้ท้องฟ้าจะโปร่งอากาศจะแห้ง เนื่องจากความชื้นจะน้อยลงเพราะถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุหย่อมความกดอากาศต่ำจะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางใกล้กับเมืองยาจางประเทศเวียดนาม วันนี้ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักที่ภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขาเนื่องจากมีลมพัดเข้ามาปกคลุมความชื้นที่ได้จากพายุ เชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่สวย อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอพาน อำเภอป่าแดด และอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ สันทราย แม่วาง สะเมิง อำเภอพร้าว เชียงดาว ชัยปราการ อำเภอฝาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีเมฆครึ้มและมีฝนตกปล่อยๆ ฝนตกกันทั้งวันตั้งแต่บริเวณอำเภอปางมะผ้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย ขุนยวม แม่เสรียง แม่ลาน้อย จนถึงอำเภอสบเมย จังหวัดตากจะมีฝนตกหนักอยู่ที่ท่าสองยาง และอำเภอแม่ระมาด ช่วงบ่ายจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมบริเวณภาคเหนือ โดยฝนจะกระจายตัวตกหนักถึงหนักมากที่เชียงราย อำเภอพญาเม็งราย ขุนตาล อำเภอเทิง อำเภอเวียงแก่น อำเภอแม่สวย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอพาน จังหวัดพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอเมืองพะเยา ภูกามยาว มีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ พะเยา ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดน่านเริ่มมีฝนตั้งแต่อำเภอสองแควเชียงกลาง อำเภอเมืองน่าน อำเภอเวียงสา อำเภอแม่จริม อำเภอนาน้อยและนาหมื่น ส่วนจังหวัดแพร่จะมีฝนตกหนักที่อำเภอร้องกวางในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำๆค่ะ ตอนล่างของภาคเหนืออุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย โดยสุโขทัยอาจมีฝนตกหนักที่สวรรคโลก อำเภอเมืองสุโขทัย ศรีนคร ตอนล่างของภาคเหนือช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงเย็นจนถึงค่ำฝนจะตกหนักที่สวรรคโลก ศรีสำโรง ทุ่งเสลี่ยม อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ จังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนตกหนักที่พรหมพิราม อำเภอเมือง อำเภอบางระกำ จังหวัดกำแพงเพชร พลานกระต่าย ลานกระบือ ไทรงาม ทรายทองวัฒนา และบึงสามัคคี พิจิตร จะมีฝนที่สามงามวชิระบารมี โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงเย็นจนถึงค่ำฝนยังคงปกคลุมและตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงดึกจะมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอวังโป่ง ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน และวิเชียรบุรี จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอชุมแสง หนองบัว ไผ่สาลี ส่วนจังหวัดพิจิตร ภาคเหนือตอนล่างมีฝนตกหนัก อำเภอบางมูลนาก โพทะเล บึงนาราง ตะพานหิน และทับคล้อ ส่วนที่อำเภอเมืองพิจิตรมีฝนน้อยค่ะ ช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ภาคเหนือยังมีฝนตกที่ภาคเหนือตอนล่างต่อเนื่อง และช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า ฝนตกหนักจะเกิดขึ้นมากกว่าวันนี้ค่ะ โดยภาคเหนือจะมีฝนกระจายตัวและพื้นที่สีแดงจะเกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สามจังหวัดนี้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ฝนจะตกหนักในช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า เข้าสู่ช่วงดึกภาคเหนือตอนล่างมักจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุง อำเภอเมืองอุดรธานี มีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางและอำเภอหนองคาย อำเภอโพนพิสัยเฝ้าไร่และรัตนวาปี ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬฝนเริ่มลดน้อยลง ฝนตกหนักจะอยู่ที่อุดรธานีสกลนครฝั่งตะวันตก สกลนครได้แก่อำเภอบ้านม่วง เจริญศิลป์สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พังโคน วานรนิวาส และคำตากล้า ส่วนจังหวัดอุดรธานีฝั่งตะวันออกบ้านดุง ทุ่งฝน พิบูลรักษ์ อำเภอไชยวาน กู่แก้ว ศรีธาตุ ช่วงประมาณ เจ็ดนาฬิกาปริมาณฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลงเข้าสู่ช่วงบ่ายปริมาณฝนจะกลับมาตกใหม่ในจังหวัดเลยเป็นฝนเล็กน้อยบางเบา ส่วนช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมฝนจะตกหนักที่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อุบลราชธานี อุดรธานี หนองคาย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมด้วยค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่าย ฝนจะตกน้อยลงแต่ลมจะพัดแรงและมีอากาศร้อนอบอ้าว ปริมาณฝนจะกระจายตัวบริเวณภาคเหนือตอนล่างจากร่องมรสุมที่ปกคลุมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ภาคกลางช่วงเช้าปริมาณฝนยังน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุม จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่วง อำเภอลาดยาว อำเภอก้าวเลี้ยว พยุหคีรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอิน อำเภอสามโคก ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง สิบเจ็ดนาฬิกาบริเวณจังหวัดชัยนาท อำเภอเมือง สรรคบุรี สัพพยา หันคา เนินขาม จะมีฝนตกหนัก อุทัยธานี หนองฉาง อำเภอเมือง ทับทัน มีฝนตกหนักด้วยค่ะ ช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบแปด บริเวณภาคกลางอาจมีกลุ่มฝนเข้าตกหนักถึงหนักมาก ในจังหวัดสระบุรี ลพบุรี ตั้งแต่อำเภอเมืองสระบุรี โคกตูม พระพุทธบาท แก่งคอย เสาให้ หนองแซง วิหารแดง ฝนจะตกหนักส่วนจังหวัดลพบุรีมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมือง อำเภอพัฒนานิคม อำเภอโคกสำโรง อำเภอท่าวุ้ง ฝนตกหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เกือบทุกอำเภอของสระบุรี โดยเฉพาะที่พระพุทธบาท หนองโดน บ้านหมอ ดอนพุธ เสาให้ หนองแซง หนองแค อำเภอเมืองสระบุรี แก่งคอย ฝนจะตกหนักไปจนถึงวิหารแดงค่ะ ประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเช้าเช้าฝนตกหนักที่นครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ทั้งนครนายก ปราจีนบุรี และสระบุรีจะมีฝนตกหนักค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกาฝนน้อยค่ะ เข้าสู่เวลา สิบแปดนาฬิกาจะมีฝนเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกด้านหน้าเทือกเขา และเช้าวันที่ ยี่สิบ เก้า ฝนจะตกหนักบริเวณปราจีนบุรีนครนายก ทุกอำเภอ อำเภอบ้านนา อำเภอปากพลี อำเภอเมืองนครนายก องครักษ์ ส่วนจังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ อำเภอบ้านสร้าง ตอนบนของจังหวัดปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอนาดี และอำเภอกบินบุรี ฝนจะตกหนัก จนถึงอำเภอท่าตะเกียบ ฉะเชิงเทรา สนามชัยเขต พนมสารคาม แปลงยาว บางคล้า ราชสาร วังเย็น อำเภอเมือง บางน้ำเปรี้ยว บ้านโพ และบางปะกงค่ะ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ส่วนภาคกลางจังหวัดสระบุรี อำเภอเมืองสระบุรี ฝนจะตกหนักเป็นหย่อมๆ ส่วนจันทบุรีจะมีฝนตกหนักที่แก่งหางแมว นายายอาม ท่าใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี และแหลมสิงห์ค่ะ จังหวัดตราดฝนน้อยค่ะ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีมีฝนเล็กน้อย ปริมาณฝนในวันที่ ยี่สิบเก้า จะหนักมากกว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ตกตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ส่วนช่วงบ่ายภาคตะวันออกยังมีฝนตกต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ภาคใต้ ปริมาณฝนช่วงเช้าลดน้อยลงเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนได้เพียงบางเบา ได้แก่จังหวัดยะลา นราธิวาส ตอนบน ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบแปด ช่วงค่ำ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาบริเวณภาคใต้ฝนจะเริ่มลดน้อยลง ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงดึกจะมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รอยต่อระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ในจังหวัดสกลนคร อุดรธานี หนองคาย นครพนม มุกดาหาร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบลราชธานี ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ภาคกลาง ลพบุรี สระบุรี ภาคเหนือ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดตาก พายุทวีกำลังแรงขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ทำให้บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขาเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนภาคใต้จะเป็นตกหนักภาคใต้ตอนบน เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จนถึงชุมพร ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ฝนจะกระจายตัวเพราะความแรงของพายุ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่สีแดง ในจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร สำหรับภาคเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ตอนล่างได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ฝนจะตกหนักในวันที่ สิบเก้า ช่วงดึกๆ ปกคลุมไปจนถึงจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยะโสธร ฝนจะตกหนักในวันที่ สิบเก้า ส่วนวันที่ สิบแปด เอฟ ซี จากยะโสธร ร้อยเอ็ด อาจมีฝนน้อยค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ สามสิบ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนกลับมาตกหนักใหม่ในวันที่ สามสิบ จากทิศทางของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคเหนือ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคกลาง นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ฝนจะตกหนัก อ่างทอง สิงห์บุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยะโสธร บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนครและนครพนม จะมีฝนตกหนักในวันที่ สามสิบ ยิ่งดึกยิ่งตกหนักฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไปบ่ายถึงค่ำจะเป็นฝนเล็กน้อยบางเบา ลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยแต่มีกำลังอ่อนลง ช่วงระหว่างวันที่ สาม ไปจนถึง หก มิถุนายน หลังจากนั้นในวันที่ เจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดแรงและมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน อาจทำให้ลมพัดเข้าสู่แนวร่องมรสุมและพัดไปเลี้ยงพายุ ประเทศไทยฝั่งตะวันตกเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีฝนตกหนักอีกครั้ง ระหว่างวันที่ เจ็ด ไปจนถึง สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ